สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถ C segment ที่สปอร์ตและมาแรงที่สุดที่บอยรถบ้านได้รับเข้ามาเลย คันนี้นะคะเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ที่สำคัญแก้วเชื่อเลยว่านาทีนี้นะคะรถรุ่นนี้ปีนี้สีนี้และเลขไมล์เท่านี้ที่เรามีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีคันเดียวด้วยนะคะ วันนี้พบกับนี่เลยค่ะ Honda Civic 1.5 Turbo RS ปี 2019 ค่ะ มาพร้อมกับสีพิเศษนะคะ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty Blue นะคะ แบบนี้เลย คันนี้นะคะเป็นตัว Minor Change ปี 2019 แล้วนะคะ มีความสวยงามแล้วก็มีความพิเศษอย่างไรบ้าง เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนมาชมกันนะคะ เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวเจ้าของเป็นผู้ชายนะคะ เจ้าของเนี่ยมีรถหลายคันมากๆนะคะ แล้วก็เมื่อไม่ใช้งานนะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนรถแล้วนะคะ ก็นำมาให้ที่บอยรถบ้านบอกเลยว่าเจ้าของเดิมของเขาคันนี้นะคะ ปล่อยรถให้บอยรถบ้านมาหลายคันแล้วนะคะ แล้วก็รถเนี่ยสภาพดีมากๆ คันนี้นะคะ รับมาเมื่อเย็นเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าแก้วไม่รอช้านะคะ เพราะว่ารถมันสวยกริบขนาดนี้ รีบนำมาให้ลูกค้าที่ติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านได้รับชมกันก่อนใครเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Minor Change นะคะ ความสวยงามของเขาก็คือบริเวณกันชนด้านหน้านะคะ ได้เปลี่ยนมาใหม่นะคะ มีความขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็บริเวณเส้นสายนะคะที่กระโปรงด้านหน้าเนี่ยมีการยกสูงขึ้นมานะคะ เมื่อเราขับขี่อยู่ในห้องโดยสาร บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัว Minor Change ไฟหน้าของเขาก็จะเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณไฟเลี้ยวนะคะ มีการตกแต่งนะคะ เพิ่ม detail เล็กๆ น้อยๆนะคะ มาให้เราด้วย Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่มสัญลักษณ์ RS นะคะ บริเวณกระจังหน้าอีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าของเขาก็เป็นไฟตัดหมอกแบบหลอด LED เรียบร้อยแล้วค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ แก้วบอกเลยว่าต้องย้ำหลาย ๆ รอบเลย เพราะว่าเลขไมล์เพียงแค่ 9,800 กว่ากิโลเท่านั้น รถปี 2019 นะคะ เจ้าของค่อนข้างใช้งานน้อยมาก ๆ นะคะ ไมล์เนี่ยแก้วบอกเลยนะคะ ว่าตกเฉลี่ยใช้งานมาปีละไม่ถึง 5,000 กิโล เจ้าของเดิมดูแลรถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ความคุ้มค่าอีกหนึ่งอย่างของเจ้าคันนี้นะคะ มาดูที่ล้อแม็กของเขาก่อนเลย เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ที่สำคัญเป็นแม็กเล มูลค่าของแม็กชุดนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ แน่นอนว่าแต่งมาเรียบร้อยขนาดนี้แล้วสวยมากพร้อมขับขี่บนท้องถนนเลยค่ะ ด้านข้างของเจ้าคันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่ากระจกของเขานะ พับเก็บได้นะคะ เมื่อเราจอดและล็อกรถเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัว Minor Change เขาจะพับได้แบบนี้ บริเวณกระจกด้านซ้ายของเขานะคะ จะมี Honda Lane Watch มาให้ค่ะ อยู่บริเวณมุมนี้เลยนะคะ ซึ่งช่วยในการมองมุมอับ ในขณะที่เราอาจจะเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เราต้องการดูว่ามีรถมอเตอร์ไซค์หรือไม่นะคะ มีรถที่อยู่บริเวณด้านซ้ายหรือไม่ มีสิ่งของอะไรหรือไม่ เมื่อเราตบไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เขาก็จะฉายขึ้นหน้าจอภายในของเราเลย ที่สำคัญนะคะ เราสามารถกดใช้ได้เองด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ กุญแจของเขาก็เป็นกุญแจ Smart Key เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะปลดล็อกและล็อกรถเองได้ที่มือจับประตูเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราสามารถสตาร์ทรถไว้ก่อนได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเมื่อเรานะคะ ถือของมาไกลๆนะคะ แต่ว่ารถของเราเนี่ยอยู่ในรัศมีที่เราสามารถกดสตาร์ทได้นะคะ เราก็กดค้างที่ปุ่มโฮนค่ะ รถของเรานะคะก็จะสามารถสตาร์ทรถติดเองแบบนี้เลยค่ะ แอร์ด้านในก็จะทำงานนะคะ เมื่อเราเข้าภายในรถเนี่ยบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะ คันนี้คือระบบไฟฟ้าของเขานะคะ ทั้งรีโมทแล้วก็รถภายในเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ เขาก็มาในไฟรูปตัว C LED เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ที่แกบอกว่าเป็นตัว Minor Change มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ด้านบนค่ะ เขามีเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีสปอยเลอร์มาให้หล่อๆเลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดพร้อมกล้องมองหลังเลยค่ะ มีสัญลักษณ์ชื่อรุ่น RS นะคะ ใครขับต่อท้ายเราเนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยตัวท็อปนะคะ RS ด้านหลังนะคะ ความเป็น Minor Change มีตรงนี้ค่ะ กันชนด้านหลังเขาตัดโครเมียมมาค่ะ บอกเลยว่าตัดกับสีตัวรถได้เป็นอย่างดีและสวยงามมากๆนะคะ รถที่คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีใหม่นะคะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมด้านล่างนะคะแกบอกเลยว่าหล่อมากๆ เขาทำการ Minor Change เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมานะคะ บอกเลยคันนี้เนี่ยสวยสะดุดตาหลายๆ คนแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะคะ มาพร้อมกับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 173 แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตร รองรับน้ำมัน E20 ได้เลยค่ะ คันนี้ Honda Sensing นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดในลำดับต่อไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องโดยสารกันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาดีไซน์มาใหม่ค่ะ มีลายกราฟิกนะคะ ตัดบริเวณคอนโซลมาให้ด้วยนะคะ เป็นลายกราฟิกที่แก้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันเป็นสีที่ทองแดงผสมกับสีเงินนะคะ ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ไม่ได้ดูโดดจากการตกแต่งภายในของตัวรถเลย โดยลายกราฟิกนี้นะคะ จะอยู่บริเวณแผงประตูของเราด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วเขาก็มีการตัดสีเงินนะคะ สวยๆมาเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ดีไซน์ภายในเนี่ยสปอร์ตมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบ Push Start ค่ะ โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณขวามือนะคะ เราสามารถกดได้เลย เมื่อเราสตาร์ทขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตที่หน้าจอมาตรวัดเรือนไมล์ของเรานะคะ จะเป็นหน้าจอดิจิตอล TFT เรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงผลนะคะ Multi Information Display ด้วยนะคะ โดยที่เขาจะแสดงพวกอัตราการเร่งนะคะ แสดงผลความเร็วการขับขี่นะคะ แล้วก็มีพวกนี่เลขไมล์ของเราเลยนะคะ 9,800 กว่ากิโลนะคะ บอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะ สามารถเข้ามาเช็คได้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ที่แกบอกเขาก็จะมาในสีแดงนะคะ บอกเลยว่าให้ความสปอร์ตมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้เลย สวยมากๆนะคะ ที่สำคัญเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีปุ่มควบคุมหน้าจอของเรานะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้ด้วย ด้านขวาเนี่ยจะเป็น Adaptive Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะคะ พิเศษยังไงนะคะ Adaptive Cruise Control ของคันนี้นะคะ เขาสามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ในความเร็วต่ำด้วย เมื่อรถคันหน้าเนี่ยชะลอหรือว่าจอดนะคะ คันนี้ก็คือจะเบรกให้อัตโนมัติเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับระบบ Honda Sensing ของเขาเนอะด้านหลังพวงมาลัยจะมี Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ Honda Lane Watch ที่แก้วบอกไปว่าเขามีในกระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะ เราสามารถกดใช้งานได้ที่ก้านด้านขวานี้เลยนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วจอเขาก็จะแสดงผลนะคะ บริเวณตรงกลางจอกลางนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเราสามารถกดใช้งานได้ หรือว่าเราจะตบไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะแสดงผลบนหน้าจอด้วยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ลงมาด้านล่างปุ่ม Start ของเรานะคะ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิด Traction Control นะคะ ปุ่มด้านขวาจะเป็นปุ่มเตือนการชนด้านหน้านั่นเองค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้เมื่อเรากดใช้ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ ทุกปุ่มสามารถกดใช้ได้ปกตินะคะ โดยปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเตือนการขับขี่ที่เราออกนอกเลนค่ะ ถ้าเราขับขี่ไปนะคะ แล้วบางครั้งเราลืมเปิดไฟเลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยวซ้ายอะไรแบบนี้เนาะ ปุ่มนี้นะคะ เมื่อเรากดใช้เนี่ยเขาก็จะมีเสียงตีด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 ขึ้นมานะคะ ให้เรารับรู้ว่าคุณกำลังออกนอกเลนนะอาจจะช่วยได้ด้วยนะคะ ในเวลาที่เราอาจจะง่วงนะคะ หรือว่าเราอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่ในขณะขับรถ บอกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยได้มากเลยค่ะ หน้าจอเครื่องเล่นของเรานะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับลำโพงถึง 8 จุดเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอคันนี้นะคะ เขาออกแบบมีปุ่มด้านข้างมาให้เราด้วยนะคะ สามารถกด Home กด Map ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะคะ เมื่อเรากดหน้า Home นะคะ ก็จะมาอยู่หน้านี้เลยนะคะ สามารถสัมผัส touch screen ใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มีระบบนำทางมาให้ด้วยค่ะ เมื่อเรากดขึ้นมานะคะ ก็จะขึ้นแผนที่แบบนี้เลยนะคะ เราสามารถ search ได้นะคะ ป้อนการค้นหาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วย เพราะว่าเราสามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเนอะอันนี้เขาก็มีฟังก์ชันมาให้นะคะ แล้วก็ USB สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ โดยการเชื่อมต่อ USB แล้วก็ power outlet นะคะ เขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ บริเวณด้านหลังหน้าจอของเราตรงนี้นะคะ มันเป็นที่เก็บของนะคะ สามารถวางของได้นะคะ Honda เขาดีไซน์มาให้นะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างค่ะ จะมีปุ่มนะคะ เป็นปุ่มแอร์ค่ะ เราสามารถกดปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ Climate เปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย เราสามารถปรับระดับได้เองเลยนะคะ แล้วก็นี่เลือกโหมดได้ด้วยนะคะ หรือว่าเราจะปรับตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แอร์คันนี้นะคะ เป็นแอร์แบบอิสระแยกโซนนะคะ เป็น Dual Zone นั่นเองค่ะ อิสระแยกซ้ายขวาเลยนะคะ ถ้าเราจะไปกับผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ชอบหนาวๆหน่อย เย็นๆหน่อย เราก็สามารถปรับอุณหภูมิต่ำได้นะคะ เลขก็จะขึ้นบริเวณนี้เลยนะคะ นี่ไม่เท่ากันนะคะ ถือว่าทำมาได้ดีมากๆค่ะ เกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเบรกโฮลมาให้มาพร้อมกับปุ่ม Econ Mode ด้านซ้ายเลยค่ะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ บอกเลยว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากๆนะคะ ที่พักแขนของเขานะคะ เมื่อเราขับขี่เนี่ยเราสามารถวางได้เลยนะคะ อยู่ในองศาที่เหมาะสมมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณด้านในเนี่ยช่องเก็บของค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางแก้วน้ำได้2แก้วด้วยนะคะ ที่วางแก้วน้ำสามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ใช้นะคะ หรือว่าถ้ามันไม่พอเราต้องการใช้ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย ด้านในนะคะจะมีช่อง USB ให้อีก1ช่องนะคะ แล้วก็ช่องวางของของเขาค่อนข้างลึกนะคะ แขนแก้วคืออยู่ที่ข้อศอกเลยนะคะ วางของได้เยอะมากๆเลยค่ะ การดีไซน์ภายในของคันนี้นะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งด้วยตัว Minor Change นะคะ ก็จะตัดได้สีแดงมาแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ เบาะเนี่ยรูปทรงสปอร์ตเลยที่สำคัญเบาะคู่หน้าของเขานะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ห้องโดยสารภายในกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดนะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เมื่อเข้าเกียร์ R นะคะ นี่เลยภาพก็จะฉายขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกระดับการมองได้ด้วยนะคะ มีมุมมองมาให้ถึง 3 มุมมองเลยค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แล้วก็คู่ด้านข้าง แล้วก็พร้อมกับม่านถุงลมนิรภัยเลยค่ะสำหรับคันนี้ ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA แล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VSA มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพโดยรวมห้องโดยสารของเจ้า Civic คันนี้นะคะ แก้วบอกได้เลยว่า 99.99% ค่ะ เหมือนขับออกจากป้ายแดงมาจอดที่บอยรถบ้านเลย คันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ ที่สำคัญราคาเปิดตัวของเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,200,000 919,000 บาทเลย แต่ว่าที่บอยรถบ้านเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบ 300,000 บาทเลยค่ะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารคันนี้เน้นย้ำอีกทีไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีร่องรอยในการสึกหรอหรือชำรุดริ้วรอยขาดเบาะขาดไม่มีแน่นอนนะคะ ที่สำคัญคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ใด ๆ ทั้งสิ้น บอกเลยว่าเจ้าของรถของคันนี้นะคะ ที่เป็นเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลสภาพรถมาดีมากๆนะคะ วันนี้นะคะที่แก้วนำรถมารีวิวให้ทุกคนชมกันนะคะ แก้วแค่ล้างรถเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าสีรอบคันเนี่ยสีเดิมสวยงามแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มูลค่าแม็กเนี่ยก็คุ้มค่ากับราคามากๆเลย เดี๋ยวเราไปฟังราคากันด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับ Honda Civic Turbo RS 1.5 คันนี้นะคะ ปี 2019 เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 9,800 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ บอยรถบ้านให้อยู่ที่ 949,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าประหยัดกว่าออกห้างแก้วบวกลบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปกว่า 270,000 บาทเลยนะคะสำหรับรถเนี่ยไม่ถึง 2 ปี ปีเดียวนะคะ เพราะว่านี่เพิ่งต้นปี 2021 นะคะ ที่สำคัญเลขไมล์ไม่ถึงหมื่น แก้วเชื่อเลยว่าคันนี้สีนี้สี Brilliant Sporty Blue คันนี้นะคะ ที่บอยรถบ้านของเราเนี่ยบอกเลยว่าหาได้ยากมากๆนะคะ ในประเทศไทย บอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆกับตัว Minor Change นะคะ มี Honda Sensing มาให้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้แล้ว มูลค่า 60,000 กว่าบาท หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่าง ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะ ช่องทาง Facebook Line เบอร์โทรนะคะบอยรถบ้านมีทุกช่องทางเลยค่ะ IG ก็มีนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย สะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากตัวฮอตคันนี้ที่ฮอตที่สุดของบอยรถบ้านในตอนนี้ไว้ด้วยนะคะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วยนะคะ คันนี้ใครที่สนใจอยู่ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยค่ะ วันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ